ZT 155 Plus นะครับ ตัว ฝา รุ่นถังน้ำมันเหล็กล่าสุด อันนี้เป็นรุ่น DIS SW นะครับ มี ติดสวิตช์กุญแจ พร้อมไดสตาร์ท แล้วก็ตัวนี้เป็น ไดชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะฮะ ลอง วัดไฟตอนที่แบตเต็มแล้ว เขาตั้งมาที่ 14.5 โวลต์นะฮะ สำหรับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ เมื่อแบตเต็มจะอยู่ 14.5 แล้วก็ รุ่นนี้ ถ้าไม่ใส่แบตเตอรี่นะฮะ ไม่ใส่แบตเตอรี่ตัวนี้ เราเปิด ไฟหน้าจะไม่ติด ตอนเอามาแรกๆลอง ยังไม่มีแบตเตอรี่ ก็เลยหมุนควงไปก่อน พอลองเปิดไฟหน้าเนี่ยตำแหน่งไฟหน้านี่นะฮะ ไฟหน้าจะไม่ติด จะต้องใส่แบตเตอรี่ก่อน ไฟหน้าถึงจะเปิดปิดได้ปกติ แกะกล่องมาได้ 2 วัน ค่าตัวอยู่แถวบ้านผมอยู่ที่ 57,000 บาทถ้วนนะฮะ ก็ลองเอามา ใช้งานกับการปั่นไฟดูนะฮะ ก็ ใช้ดี ปั่นได้2 คืนก็โอเคอยู่ แต่ว่า ตัวเนี้ย ที่จริงทางคูโบต้านี่น่าจะทำสายแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะ เนี่ยสายขั้วบวกนี่โอเคเลยทำมา ยาวฮะไม่มีปัญหาอะไร แต่ ขั้วลบนี่สั้นไปหน่อยนึง แล้วบางทีเนี่ยแท่นเอยหรือว่าการมีพื้นที่ จะให้แบตเตอรี่อยู่หน้าเครื่องเนี่ยมันไม่พอ ผมก็เลยต้องเอามาใส่เนี่ยแท่นมันสั้นเนี่ย ระยะแท่นมันสั้น มันใส่ไม่ได้ช่องนี้ ก็เลยต้องเอามาไว้ข้างๆข้างๆพอไว้ข้างๆปุ๊บไอ้สายขั้วลบตัวเนี้ยมันสั้นเกิน แทบจะอันเนี้ยเรียกว่าตึงเลยสุดเลย สุดแล้วแต่ว่าขั้วบวกนี่เหลือๆสายยาวอยู่ยาวมาก เหลือเฟือแต่ขั้วลบนี่สั้นไปหน่อยน่าจะ ทำขั้วลบเนี่ยสายขั้วลบเนี่ยยาวสักอีกนิดนึง เพราะว่าตำแหน่งการวางแบตเตอรี่มัน แท่นมันติดแท่นมันวางไม่ได้ แล้วก็ลองปั่นอยู่ 2 คืนนี่ เติมเต็มถังเนี่ยเติมเต็มถัง เขาว่า10 ลิตร ครึ่งหรือเปล่า หมดถังเกลี้ยงถังเครื่อง เรียกว่าเครื่องดับเนี่ยอยู่ 14 ถึง 15 ชั่วโมง ก็ตกชั่วโมงละเกือบลิตรอยู่เหมือนกัน อันนี้ใช้ วินเครื่อง กับไดนี่เป็น5 กับ 5เดี๋ยวว่ายังมีอาการสายพาน ลูด ฟรีทิ้งอยู่นี่ สายพานลูดฟรีทิ้งเป็นเขม่าดำๆเต็มไปหมดเลย ผมว่า ถ้าจับชนตรงผ่านยอยอะไรพวกนี้ น่าจะดีกว่าสายพานเนี่ยมันลูด เกิดอาการลูดฟรีทิ้งหรือ ว่าจะลองเปลี่ยนวิน เป็น หน้า6หรือไม่ก็หน้า7ไม่รู้ว่าวินเครื่องนี่หน้า7ที่มันเป็น3ร่องอย่างนี้เขามีขายหรือเปล่า แต่ว่า ต้องซื้อตัวดูดลูกปืนก่อนอันนี้ ตัวนี้เคยลองถอดแล้วมันถอดไม่ออกของที่มันติดมากับได ส่วนเครื่องนี่ก็ เหมาะสำหรับ คนแก่ ผู้หญิงอย่างนี้ มีใส่แบตเตอรี่มีไดชาร์จมีไดสตาร์ท ไดชาร์จมีกุญแจมาพร้อมจับแบตเตอรี่ใส่ปุ๊บสตาร์ทติดได้เลยนะฮะ ติดง่ายมากฮะเดี๋ยวผมลองให้ดูกิ๊กเดียวติดเลย ปิดเครื่องแล้วก็ต้องปิดกุญแจด้วยนะฮะ ลองติดเครื่องแล้วปิดกุญแจนะถ้าเราปิดกุญแจเนี่ย ระบบไฟมันชาร์จเข้าแบตเนี่ยมันจะไม่ชาร์จ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินเครื่องไว้เนี่ยกุญแจมันจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดเวลาเนี่ยจะอยู่ตำแหน่ง on ตลอด เราดับเครื่องแล้วถึงจะปิดกุญแจให้มันไป off ถ้าเครื่องยังติดอยู่แต่ว่าเราปิดกุญแจก่อนเนี่ยไฟมันจะไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะอันนี้เป็น ระบบการทำงานของมันนะ เหมือนกับรถยนต์นั่นแหละเพียงแต่ว่ารถยนต์เนี่ยเวลาเราปิดกุญแจแล้วเครื่องมันจะดับแต่ว่า เครื่องตัวเนี้ยถ้าเราปิดกุญแจ ก็จริงแต่ถ้าเราไม่เบาคันเร่งเครื่องมันก็ไม่ดับ แต่ว่าระบบไฟมันจะตัดเฉยๆ อันนี้คือ จากการใช้งาน มา 2 วันศึกษาแล้วก็ดูหลักการทำงานของ เครื่องตัวนี้นะ โดยประมาณนี้